Hello everybody, my name is Markiplier. <sighs> สวัสดีครับ สวัสดีคนเล่นเกมทุกคนนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องไร้สาระที่พวกคุณไม่เคยคิดที่อยากโทษแนะนำตัวผิด ที่อยากดูแต่ผมก็ยังคงอยากแคสนะครับ เพราะว่าผมนาดานนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Five Nights at Freddy's นะครับกับ October Horror นะครับต้อนรับเทศกาล Halloween ที่จะมาถึงนี้นะครับ แล้วก็โปรเจกต์พิเศษที่ผมจัดทำขึ้นมาต่อกันในของเกม Five Nights at Freddy's นะครับ เฝ้าร้านพิซซ่ามหาปลัยนะครับ มากันในคืนที่ 3 จากคืนแรกนะครับ ที่ผมโดนเป็ดล่อตูดไปแล้วนะครับ เรามา ลุ้นไปด้วยกันดีกว่าว่าผมจะผ่านมันไปได้ไหมนะครับ ซึ่งในเกมมันเป็นคืนที่ 3 นะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่านะครับ มาลุย โอเค เที่ยงคืนของคืนที่ 3 จะลงเอยแบบไหนก็ไม่รู้นะครับ โอเค มา โอเค ไอ้เป็ดเหี้ย <laughs> ขอด่าก่อน ขอด่านิดนึงนะครับ ถ้าว่างผมจะเซ็นเซอร์คลิปให้นะครับ ในฉากที่ผมด่าเพราะผมเข้าใจว่าคนที่เข้ามาชมเนี่ย ไม่ได้บรรลุนิติภาวะกับเรื่องคำหยาบสักเท่าไหร่หรอกนะครับ โอเค มา ลุยกันเลย ไม่มีอะไรนะครับ เที่ยงคืนกับพลังงานอีก 95% นั่นแล้วเป็ดก็ไปจาก ห้องเค แคม A4 นะครับ มันก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละนะครับ มันไม่ได้ไปไหนหรอก ผมได้ยินเสียงคนย่ำเหมือนย่ำพื้นนะครับ และแล้วเป็ดก็ไม่อยู่ และแล้วเป็ดก็ไม่อยู่ โอเค หมียังอยู่ครบ2ตัว พวกคุณเห็นใช่ไหมหมีเนี่ย แต่เป็ดไม่อยู่ เหมือนเป็ดไปรื้อห้องครัวนะครับ ผมได้ยินเสียงกลุกกลักกลุกกลักมาจากที่ไกลๆ โอเค แคมแฮฮัลโหล เรารู้สึกดีใจมากเลยที่เราได้เจอนายในกล้องวงจรปิด เรารู้สึกอยู่ไม่สุขอะจริงๆเราพุ่งตรงเลย นะครับแน่โอเคหมียังอยู่2ตัวเพราะผมยังเห็นหมีอยู่นะครับแน่หมีน้ำตาลกับหมีม่วงนะครับ เอาละ แคม A4 เฮ้าเย่โอครับไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> โอเคลืมดูฟ็อกซี่โอเคฟ็อกซี่ยังไม่มา เมื่อกี้เหมือนผมเห็นภาพซ้อนอะ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นภาพซ้อนนะ จริงๆ โอเคแป๊บนึงหูฟังจะหลุด โอ้ย แนะนำนะครับ 130 บาทไปจับจองกันได้ใน Steam นะครับแน่แล้วเล่นเกมเปิดให้สุด เย้ ฮัลโหล โอ้ยไปแล้ว เป็ดไปแล้ว เย้ <laughs> ปิดแม่งไอ้สัตว์ ปิดก่อน <laughs> ปิดก่อนได้เปรียบเว้ย โอเค เราค่อยหา where you คือมันปิดแช่ไว้มันก็เปลืองอ่ะ cam 3โอเค cam 1B โอเค cam 1A โอเค ผมยังเห็นหมีอยู่หมียังไม่ออกไปไหนเลยนะครับ มีแต่ไอเป็ดตัวนี้แหละที่ทำให้ผมปวดจิต Hi What are you doing here? Do you like rock music? Do you scream? ดาดาดัมดัม แสดงว่า no โอเค You like to retrospect? You like คลิปเด็ด ทุย <laughs> ไม่ใช่ เอาละมา 55% กับมันเพิ่งตี 2โอ้ fucking god OMG มาก เดี๋ยวดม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  หมีก็ยังอยู่ครบ2ตัวนะครับผมยังเห็นหมีครบอยู่2ตัว ใครมีเทรนเนอร์ช่วยส่งมาให้ผมด่วนเลย <laughs> โอเค กูอยากรับเงินเดือนแล้ว โอ้ เป็ด เป็ด มาอยู่นี่ โอเค โอ้ ดีดนิ้วทำไมพี่เชฟ ดีดนิ้วทำไมเชโรส กูกลัว กูยอมรับ โอ้ yeah Do you like rock music? Oh, I like Lamb of God. <laughs> I like metalcore. <laughs> โอเค ไม่เอาดิ อย่าเล่นอย่างนี้ โอเคป่ะ อุ้ย ยังไง ยังไง กล้องนี้อ่ะ ได้ยินเสียงอ่ะ ได้ยินเสียงคนเดินอ่ะ แต่ตัวละครอยู่ครบอ่ะ โอ้ อยู่ไม่ครบแล้ว โอเค โอเค อยู่ไม่ครบแล้วครับ โอ้ where is bear bear 1 bear 2โอเค เป็ด เป็ดหาย เป็ด เป็ดอยู่นี่ โอเค ตั้งตัวได้ ตั้งตัวได้ <laughs> โอ้ fucking duck โอเค นี่แหละมั้งเป็นศัพท์ชาวบ้านนะครับ ของคำว่าเย็ดเป็ด อุ้ยเหี้ย <laughs> กูไม่ได้รักมึง มึงไม่ต้องมาใกล้กูขนาดนี้นะครับไอหมีม่วง <laughs> โอเค มึงเล่นอะไรอ่ะ โอ้โห 31% กับเวลาตี 3มีแนวโน้มว่ากูไม่รอดว่ะ <laughs> ไม่รู้ว่ะ ต้องลุ้น ของอย่างนี้ต้องลุ้น เดดดำดำโอ้โห ผมได้ยินเสียงหัวเราะและเดิน เดี๋ยวดมดมดมแอบมองอะไร <laughs> พระบิดาคุณอยู่ทางนู้นเหรอ ฮัลโหล my duck โอเค มึงไปอยู่นู่นแหละ กูภูมิใจที่สุดละ ไม่ต้องมาใกล้กู ใครเปิดเพลงอะไรเนี่ย เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง I need friend ฉันต้องการเพื่อนเล่นด้วย จริงๆนะ โอเค เฮ้ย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  เสียงเหมือนคน โดนเครื่องครัวหรืออะไรสักอย่างเสียงกรุกแกรกแกรก ผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แต่พลังงานผมเหลือ 20% กับเวลาตี 4ผมไม่รู้ว่าผมจะรอดไหม โอ้ shit โอเค จิ้งจอกมาแล้วนะครับ ฟ็อกซี่มาแล้ว โอ้ยเฮียเฮีย อย่าสลับเยอะดิ โอ้14 เปอร์ โอ้ โอ้หมีอยู่นี่หมีม่วง yeah yeah come on man <coughs> อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ไม่ได้ช่วยเฮียเลยตอนนี้จริงๆนะครับขาเคอผมสั่นไปหมดแล้วโอ้ shit fuck ผมพูดว่าดักนะเมื่อกี้ ไม่เอาดิ มันคือมันตี 5แล้วไงนะ ไม่เอาดิอย่าเล่นอย่างนี้ดิ เออ save พลังงานหน่อยไม่เอาดิอย่าเล่นอย่างนี้โอเคป่ะ นายกับเราไม่ได้บาดหมางอะไรกันนายอย่าเล่นกับเราอย่างนี้โอเคป่ะ 1% 0% Holy fucking shit ไฟดับไฟดับ I need to เครื่องสำรองไฟ ใครก็ได้ช่วยกูที คุณเจน หวัดดีนะเรียกเจนทำไมอะเจนไม่ว่างนะไอ้เหี้ยคนละเจนไอ้สัตว์ เอ้าฮัลโหล My is bear โอ้ยผ่านเว้ย คุณเจน call center นะครับ คุณเจนนักพากย์ช่วยผมไว้นะครับ โอเค ยังไงคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไม่ขอต่อ คืนที่ 4 นะครับ เดี๋ยวไว้มาต่อกันใน part หน้าแล้วกัน โอเคนะ ยังไงถูกใจ Subscribe ด้วยและคลิปหน้านะครับของเกมมาเร็วๆนี้แน่ Subscribe ด้วยอย่าลืม โอเค บาย